มีภาพที่คนไทยเห็นและจะต้องสะเทือนใจอย่างแน่นอนนะคะ การที่กัมพูชานั้นอยากได้อยากมี แล้วก็อยากจะแสดงออกว่าเป็นเจ้าของวัฒนธรรม เวลาจะนำอะไรไปใช้ก็ไม่ยอมถามเจ้าของตัวจริง ว่าของนี้นั้นใช้ยังไง เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของตัวจริง ก็จะไม่ต้องไปถามคนอื่น รู้เลยว่าตั้งใจจะเคลม ก็เลยใช้แบบผิดๆถูกๆ โดยเอาความเข้าใจของตัวเองว่าจะต้องใช้แบบนี้ ทั้งๆที่ผิดถนัดเอาของไทยไปใช้ผิดบ่อยๆ ทำให้เกิดภาพพจน์ว่าเขมรนั้นเป็นตัวตลกของอาเซียน ทำให้คนไทยและชาวโลกนั้นขำทุกๆวัน โดยมีภาพนะคะที่ชาวกัมพูชาใส่ชุดไทยแล้วก็นั่งอยู่หน้าเรือนไทย แต่แล้วก็นั่งอยู่บนแท่นอะไรสักอย่างกำลังจัดดอกไม้ ซึ่งหารู้ไหมว่าสินค้าชนิดนั้นไม่ได้นำมาใช้ในงานมงคลเลย โดยหลายๆคนนะคะ หลังจากเห็นรูปนี้ในสื่อโซเชียล ก็ได้พากันเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะบอกว่าคิดจะเลียนแบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ โดยเฉพาะวัฒนธรรมการแต่งกาย รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ ทุกอย่างนั้นมีวัตถุประสงค์ แล้วก็มีแบบแผน เอาไปใช้ผิดนิดเดียว แต่งตัวผิดไปนิดเดียว ชาวสยามก็รู้หมดแล้วล่ะค่ะ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นในละครบุพเพสันนิวาสที่แม่กระเกตทัดดอกไม้ที่หู ยังโดนคุณหญิงป้าสวดยับ ผิดแปลกแหวกนิดเดียวเขาก็รู้กันหมด ไม่แปลกเลยที่กัมพูชาจะถูกชาวสยามจับได้ แล้วก็ที่เป็นหน้าตลกขบขัน เพราะว่ามีพฤติกรรมขาดขาดเกินเกิน ชาวสยามเขาไม่ทำกันแบบนั้น ที่ชาวสยามแต่งตัวกันได้ถูกต้อง ก็เพราะว่ามีการสั่งสอนกันมารุ่นต่อรุ่น ศิลปะวิทยาการ มีครูบาอาจารย์สั่งสอน ชาวสยามถึงเคารพครูบาอาจารย์มาก มีการไหว้ครูกันเป็นพิธี เพื่อเข้ารับการอบรมสั่งสอนศิลปะวิทยาการที่ถูกต้อง ไม่ใช่ครูพักลักจำแบบนี้ค่ะ บางก็ว่างวางหมอนคว้าง เสือก็กลับด้าน ถ้านอนลงไปบนนั้นนะ เป็นพรีเซนเตอร์ให้งานอวมงคลได้เลย ตำหนักลากพระโกศลอยมาเลย ว่าแล้วต้องมีอีกเรื่อยๆ อันนี้เป็นตำนานแล้วนะ ว่าจะเข็ดหลาบ แต่ก็ดันไม่จำสักที damage แรงมากรูปนี้ หมดคำจะพูดเลย เขาทำคอนเทนต์หรือเปล่านะ เขาจะรู้ไหมว่าปราสาทที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นเรือนไทยนั้น แท้จริงแล้วเป็นอะไรกันแน่ เห็นแล้วพูดได้คำเดียวว่าเจริญพร ทุกชาติเขาขำกัน ไม่ได้รู้สึกทึ่งหรือว่าว้าวอะไรเลย ทำไมถึงชอบไปถ่ายทำอะไรแบบนั้น หรือว่าชาวกัมพูชาพร้อมจะเข้าเมรุซะแล้วสิ คงจะคิดว่าอะไรสีทองทองมีลายไทย ก็สามารถเอามาตกแต่งจัดฉากได้หมดแล้วละมั้ง ลูกหลานละแวกและแตงหวาน คิดว่างานชุบมือเปิบจะง่ายแบบโบราณ คิดแบบนี้ไม่สำเร็จหรอก ของไทยเรามีวัฒนธรรมทุกอย่าง การจัดวางก็มีความหมาย แต่ว่าคนเคลมกลับเคลมแบบตาบอด ไม่สนใจความหมาย แทนที่จะมงคล กลับกลายเป็นอัปมงคล ชุดไทยที่ใส่ทุกชื่อก็มีชุด มีใช้ในยุคสมัยที่แตกต่างกัน กัมพูชานั้นได้แต่เคลม ยังห่างไกลคำว่าความเจริญอีกเยอะ แบบนี้ไม่อยากจะว่านะว่าเป็นขี้ขโมย สงสัยจะคิดว่าจุดนี้สวยที่สุดในประเทศแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสงสัยแต่งตัวแล้วก็นั่งแบบนี้ พร้อมเผาแล้วละมั้ง บางคนก็บอกว่าเห็นเอาข้าวไปนั่งกินเหมือนในหนังด้วย ทำแบบนี้น่าเกลียดจริงๆ ไม่รู้เลยว่าอะไรควรอะไรไม่ควร โชคดีนะ ที่ไม่เอาพวงหรีดมาประดับด้วย แบบนี้ควรจะปล่อยต่อไปค่ะ ให้เขาไม่รู้แบบนี้แหละดีแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะ ในอนาคตเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวชาวกัมพูชาอาจจะเอาพวงหรีดไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนก็เป็นได้บางคอมเมนต์บอกว่าเคยมีนักวิชาการไทยเคยโพสต์เอาไว้ว่าหากกัมพูชาทำอะไรผิดก็ปล่อยให้ผิดไป เพราะว่าทำอะไรผิดเดี๋ยวก็มาเก็บข้อมูลจากคนไทย แล้วก็ไปปรับใช้ในกัมพูชา ข้อมูลเชิงลึกคนกัมพูชาก็ได้จากโซเชียลไทยนี่แหละ สมกับเป็นโลกคู่ขนานของไทยจริงๆ อยากจะมีเหมือนไทย แต่ว่าทำทุกอย่างแปลกแหวกแนว เรียกว่าพวกไร้การศึกษา บางคนก็บอกอย่าไปบอกเขาค่ะ ให้เขาใช้ผิดๆแบบนี้แหละ ภาพฟ้องทีหลังอย่าหาทำอีกนะจ๊ะ ซ้อมนั่งที่ฐานเวลาจริง ค่อยลงไปนอนละสิท่า ทุกอย่างดูปลอมมากเลยนะคะ มีศาลาทรงไทยอยู่แบบเดียว วนกันถ่ายรูปไปอยู่นั่นแหละ บางคอมเมนต์ก็บอกไม่เข้าใจ ทำไมชาวกัมพูชาถึงชอบใส่ชุดไทยแล้วก็ไปนั่งถ่ายรูปบนถนนหน้าวัง สงสัยจะเป็นจุดฮอตสปอตหนึ่งเดียว แล้วก็มีแค่จุดเดียวจริงๆ สำหรับร้านเช่าชุด เราชอบมาถ่ายอวดผลงานที่ซื้อมาจากเมืองไทยสินะบางคอมเมนต์ก็ว่าความอยากได้ เห็นว่าสวยดีแต่ไม่รู้เลยว่าใช้ยังไง ใช้ในโอกาสไหน ใช้ในงานอะไร ก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้แหละ บางคอมเมนต์ก็ว่ายิ่งนานวัน กัมพูชายิ่งก๊อปเหมือนไทยทุกระเบียดนิ้ว แต่ว่าข้าวของเครื่องใช้กลับใช้ผิดวิธีไปซะหมด บางก็ว่าเขาตั้งใจทำแหละ เห็นว่าคนไทยชอบขโมยของเขามาใช้ผิดประเภทหรือเปล่า ก็เลยหาวิธีใช้แบบใหม่ให้แตกต่างจากไทย เดี๋ยวปีหน้าก็จะทำเป็นรูปขาวดำให้ดูเก่าๆหน่อย แล้วก็บอกว่าเป็นรูปที่ถ่ายมาเมื่อพันปีที่แล้ว บางคนก็บอกว่านี่แหละ แสดงถึงความไร้รากทางวัฒนธรรมแบบแท้จริง น่าจะเปลี่ยนเป็นตัวตลกแห่งโลกมากกว่า อย่าไปบอกนะคะ เก็บเอาไว้ให้ผีหลอกซะเลย บางก็ว่าการแต่งกายแบบนี้เรียกว่าชุดอะไร ผ้าที่ทอนั้นอยู่หมู่บ้านไหนของกัมพูชา หมู่บ้านที่กัมพูชาเลี้ยงไหมเนี่ยมีอยู่หรือเปล่า การตัดเย็บปักดิ้นและแพทเทิร์นผู้ใดเป็นคนริเริ่ม และเกิดในพุทธศักราชที่เท่าไหร่กัน ถามไปรับรองไม่มีคำตอบอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าช่วงนี้กัมพูชาไม่ค่อยจะมาเคลมชุดไทยแล้ว เพราะมีกัมพูชาหลายคนตื่นรู้ แล้วก็จะนำชุดไทยที่มีทั้งหมด 8 แบบเข้ายูเนสโก แต่ว่าที่กัมพูชาจะมีร้านเสื้อที่ลงทุนซื้อชุดไทยไปซะเยอะ นอกจากนี้เขายังบอกว่าปัจจุบันชาวกัมพูชานิยมแต่งชุดไทยแล้วก็ไปโพสต์ในโลกอินเทอร์เน็ตเต็ม Pinterest ไปหมด ประกาศหน้าด้านๆเลยว่าเป็นชุดของกัมพูชา มีมากมายเห็นได้ง่ายเต็มไปหมด น่าจะทำมานานแล้ว กองทัพชาวเน็ตไทยต้องรีบเข้าไปจัดซะแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ ทำไมชาวกัมพูชาถึงคิดว่าชุดที่ตัวเองใส่เป็นชุดของกัมพูชาเอง ความเข้าใจผิดนั้นส่งต่อมาได้ แต่ว่าใส่ชุดไทย แล้วก็ทำหน้าชื่นตาบาน คนพวกนี้ไม่รู้เลยหรอว่าไม่ใช่ชุดประจำชาติของตัวเอง บางคอมเมนต์ก็บอกล่าสุด เห็นกัมพูชาเคลมใส่ชุดไทยไปลอยกระทง รวมในประเพณีบุญอมทุกข์ที่เป็นประเพณีการแข่งเรือยาวที่มีลักษณะเหมือนพญานาคในแบบกัมพูชา และเหมือนกับประเพณีบุญส่งเฮือของลาว ซึ่งลาวนั้นนอกจากจะแข่งเรือแล้ว ยังมีการนำเรือมาตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้ และจุดเทียนในยามค่ำคืน สิ่งนี้เรียกว่าลอยกระทง ซึ่งกัมพูชานั้นทำแบบเดียวกับลาวทุกอย่าง แล้วก็ต่อยอดด้วยการนำชุดไทย และกระทงแบบไทยลอยลงน้ำที่ทะเลสาบหน้าปราสาทอีกด้วยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าวัฒนธรรมการเคลมของกัมพูชาแต่ละสเต็ปนั้นทำเป็นขั้นตอนจนเป็นชุดไทยในปัจจุบันแล้ว ทำไมถึงไม่มีหน่วยงานไหนทำอะไรเลยจริงๆ ปล่อยให้เคลมจนได้ใจไปหมดแล้ว บางก็ว่าอยากให้มีใครล่ารายชื่อถึงสถานทูตหน่อย คนไทยไม่พอใจ แล้วตอนนี้กำลังจะหมดความอดทน ถ้าถึงจุดหนึ่งที่มากเกินไป อาจจะมีมหกรรมเทกระจาดก็ได้นะ บางก็ว่ากัมพูชาเคลมจนไปทำหนังสือแล้วก็ตีพิมพ์ออกขาย ด้วยการเขียนเป็นหนังสือการแต่งกายของแต่ละยุคของกัมพูชา มีแต่ชุดไทยทั้งนั้นเลย จริงๆ คนไทยน่าจะมีหน่วยงานไหนออก action เรียกร้องเรื่องลิขสิทธิ์บ้างนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตั้งแต่เด็กจนโต เพิ่งจะเห็นของดีครั้งแรก ก็เลยอยากเป็นเจ้าของจนตัวสั่น เคลมทุกอย่างที่สวยงามๆของไทยไปหมด เขาเรียกว่าคนขาดความอบอุ่น